สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปาร์ตี้จะชวนไปเที่ยวที่ตลาดเก่าหัวตะเข้กัน แต่อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เราจะต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า ยังมีการแพร่ระบาดอยู่บ้าง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปก็จะมีดังนี้ค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์สำคัญมากๆเลยนะคะ หน้ากากอนามัยค่ะ เพราะจะช่วยป้องกันทั้งโควิด สิบเก้า และ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ อุปกรณ์สำหรับติดต่อสื่อสารค่ะ ยาประจำตัวค่ะ และกระเป๋าใส่สิ่งของจำเป็นต่างๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เรากำลังเดินทางจากนนทบุรีมุ่งหน้าไปสู่ตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ลาดกระบังแล้วค่ะ จะเดินทางต่อไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ถึงตลาดเก่าหัวตะเข้แล้วค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากนนทบุรีประมาณหนึ่งชั่วโมง ไปกันต่อ
อ่าไป
นี่จะเป็นแผนที่ย่านตลาดหัวตะเข้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมค่ะ ตามมาเลย
มาถึงกี่โมงเลยไม้ยังอุ้ยขึ้นหมดเลย เหลือกูต้องมาเดิน
ร้านทุกร้านทำจากไม้หมดเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ได้บรรยากาศเก่าๆครบมาก ช้าๆมัน สวยมากๆเลยค่ะ
อืม
โอเค
อืม อืม ไปก่อนครับ เดี๋ยวตอนดู ครับ เดี๋ยวผมไปแล้วก็เดี๋ยวได้ครับ จากที่มหาลัยมาก่อน ครับเดี๋ยวแล้วก็
การท่องเที่ยวในตลาดเก่าหัวตะเข้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะคะ แต่ท่องเที่ยวปลอดภัยอย่าลืมนะคะ สวมแมสตลอดเวลา ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างนะคะ
เที่ยวให้สนุกนะคะ
เที่ยวให้สนุกนะคะ